สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel mew nif อีกเช่นเคยนะคะ ก็คลิปนี้เราจะมาไขตู้แห่งความลับกันนั่นเองเนาะก็มีสปอนเซอร์ใจดีอีกเหมือนเคยนะคะ ก็มีน้องส่งมาให้เนาะนี่เนาะทุกคนคือมันจะเป็นตา ultra rare อันนี้เลยเนาะก็คือแบบน่ารักมากๆเลยนะ ก็คือวิธีการไขนะคะ เราจะต้องใช้เป็นของขวัญ 3 ชิ้นนั่นเองเนาะซึ่งน้องก็ส่งมาให้ครบทั้ง 3 ชิ้นเลยนั่นเองนะคะ ก็จะมีเป็นน้องทรงผม แล้วก็มีสร้อยพาดหัวเนาะแล้วก็มีเป็นพัดเนาะโอเคก็ทั้งหมดรวมก็คือ 80 แคสนั่นเองนะคะ จากน้องคนเดิมนะคะ How you like that เนาะคนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ใจน้องหมาด้วยเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเคก็มารับกันเลยดีกว่าเนาะทุกคนแคปด้วย <laughs> เอาอีกแล้ว เหมือนเดิมเนาะเมื่อกี้แคปแล้วมันดับนะคะ ก็จะเป็นทุกคลิปนั่นเองนะคะ ถ้าคลิปไหนแบบแคปแล้วไม่ดับก็คือสุดยอดมากเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปใส่ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตู้กันเลยแล้วกันเนาะแล้วก็จะไปรับเป็นน้องดวงตา ultra rare กันนั่นเองนะคะทุกคน คือมันน่ารักมากๆเลยเนาะนี่นะก็ไขเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปรับของขวัญกันเนาะนี่นะก็เป็นน้องตาอันนี้เลย แคปไม่ติดด้วย โอเคนี่ น่ารักมากเลย โอเค ไปใส่ เอ้ย <laughs> ไปเอาที่ตู้ โอเค ตู้ของขวัญนะ นี่เนาะน่ารักอะ่ะ โอเค เดี๋ยวมาลองใส่กันเนาะ นี่นะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวหาชุดแล้วก็รองเท้าดีๆ ที่มันเข้ากับไอ้นี่นิดนึงเนาะ ก็คือมีความไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะคะ คือทุกอย่างอลังการมากยกเว้นชุดกับรองเท้านั่นเองเนาะ ไม่รู้จะใส่ยังไงเลยแย่แล้วทุกคน โอเคก็เดี๋ยวไปเลือกชุดอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ถ้าจบยังไงก็เดี๋ยวเห็นเองนั่นแหละเนาะทุกคนสำหรับใครที่อยากแอดอวตารมานะคะ ก็อย่าลืม เอ้ย ก็แอดได้เนาะรหัสตามนี้นะคะ ให้รับแอดก็อย่าลืมเม้นเกตเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยเนาะ ใครอยากมาลองตาสุดน่ารักมุ้งมิ้งก็มาลองได้ที่ตัวเขานะ ขอบคุณน้อง How You Like That มากๆเลยเนาะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย